ข้างบนรู้จักเพลงนี้ไหมครับ เมื่อวันที่ใจ เจอกับปัญหา ไม่มีใครให้ใจพึ่งพามีแต่แค่เธอ กี่ครั้งก็มองไปเห็นเธออยู่เสมอ ไม่รักเธอคนนี้แล้วจะรักใครเอ้าหมดดวงใจของฉัน พลีให้เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ต้องตายจากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไป ต่อให้ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้น อีกแล้วนะ เพราะเธอคนเดียวทำให้วันนี้ ยังมีฉันที่ยืนหายใจ ยืนต่อหน้าเธอ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมเพลงถึงเป็นอย่างนี้ เพลงตื่นเต้นพวกคุณครับ มากันเยอะขนาดนี้ใครไม่ตื่นเต้นก็บ้าแล้วใช่ไหมครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับเพลงก็บางทีเพลงก็ชีวิตก็งงกับเพลงตัวเองนะครับเพลงก็งงกับชีวิตตัวเองเหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดา เพลงธีมครับเพลงธีม แผ่นดินนี้ฉันมีความสุข แผ่น <laughs> มันเป็นมุกครับผม มันเป็นมุกจริงๆเอางี้ครับ ละครเรื่องข้ามแผ่นดินเราข้ามไปก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเพลงที่3เลยครับ Every day and night
I love you my darling oh oh my darling you
Hey, yeah, yeah. ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจนอต แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เหมือนเดิมครับมีคำถามอยากจะถามผมไหม ในช่วงเวลาแห่งนี้ ถามได้นะครับผมเด็กๆมีอะไรจะถามไหมลูก เด็กๆมีอะไรจะถามไหมลูกไม่มีใช่ไหมไม่เป็นไรอะไรนะคุณแม่ครับ สบายดีครับคุณแม่ครับผม คุยกันไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
เพลงไม่เปิดพี่เจมส์รีบ เพลงไม่เปิดพี่เจมส์รีบ
ตลกใช่ไหม มันมีครั้งแรกสำหรับทุกอย่างครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ นั่งรอ